อุ้ยกระจกแตกสัตว์ <laughs> สวีดัสและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมต่อง TONG RANGER กับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft Pocket Edition ครับผม อันนี้เป็น อี พี ที่หกกันแล้ว ก็ กระจกแตก กระจก กระจก ไม่ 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 ทำไง นี่ไง ฉันมีกระจกบล็อกอยู่ ก็นี่ เป็น อี พี ที่หกครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรอ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับผม <laughs> โอ้ย ทำไมมันช้าอย่างนี้ เชื่องช้าซะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยว ขอเคลียร์ของก่อน เก็บให้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหนสิ ไม่ใช่ อันนี้ไม่เอา ไว้ก่อน ฉันจะเอาอะไรเนี่ย เดี๋ยว กูจะเอาอะไรวะ อ่ะ สัตว์ลืม ลืมว่ากูเองจะเอาอะไร อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกระจกก่อน ไม่รู้จะเอาไปทำ อ้าว อ้าว ฮีฮีหีบเต็มครับผม ไม่เป็นไร เรามีหีบสำรองอยู่ด้านบน นี่ โครงสร้างบ้านของผมเอง เดี๋ยวหีบสำรองเอาไว้เก็บของเลย อืม ปิดตายแม่ง เก็บไว้ในนี้ เอ้ย ไม่ต้อง เออ เอา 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 เต็มที่เลย กดผิดมั่ง กดถูกมั่ง อ่ะ อ่ะ เปิดตู้ ปิด ปิด แท็บดอก แท็บดอก แท็บ อ่ะ ปิดละ โอเคครับผม วันนี้ฉันจะทำอะไรเนาะ เอาขวานไปด้วย เอาปิดแอคไปด้วย เดี๋ยวได้ใช้งาน เดี๋ยวนะ โอเค ย่างเนื้อสักนิดนึง โอเคครับผม ก็นี่ผมได้ เอ่อ ทำฟาร์มสัตว์ครับ คอกวัวนั่นเอง เฮ้ย คอกวัวไอ้สัตว์ไม่ใช่คอกแกะ ออกไป ออกไป นี่คอกวัวไม่ใช่คอกแกะ <laughs> ก็คอกวัว เออ ฉันไม่ได้ทำคอกแกะซะหน่อย ผมได้มีการต่อเติมเล็กน้อยนั่นเอง แมปนี้เป็นแมปที่รูเยอะมากอ่ะ นี่ขุดอย่างนี้มันจะได้ไม่ ไม่มีตัวอะไรลงไปอีก ถ้ามี creeper ลงไปแล้วจบเลย จบเฮ <laughs> จบจริงๆ เหลือมีวัวตัวเดียวเองมา ก็มันตกมาเองไง ผมไม่ได้ล่อมันมาที บอกแล้วว่าคอกวัวไม่ใช่คอกแกะ อย่ามาทำซ่ากับฉันนะ ใช่ไหม โอเค เอ้า ปิดตู้ก่อน โอเคเจ้างัวเดี๋ยวฉันมานะ ฉันจะไปหาแร่ไปเถอะ ไม่ได้ห้าม <laughs> เอ้ยสัตว์เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงไง โอเค ก็เราจะไปบุก ผมได้มีการสำรวจแมป รอบนึงแล้ว ปรากฏว่า นี่ มันมีเกาะอยู่กลางทะเล หรือเปล่า อันนี้เขาเรียกทะเลปะวะ นั่นไง เห็นเปล่า โอ้โห มันคือ เกาะพิศวง กูเห็นแล้วกูยังกลัวเลย เกาะพิศวง โอเค วันนี้เราจะมาผจญภัยเกาะพิศวงก็แล้วกัน คือตอนแรกกูก็ไม่รู้ว่ากูจะตั้งใจทำอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เกาะพิศวง วงวงวง เราจะไปเลยเกาะพิศวงกันครับผม จอดเรือ เอาละ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ใช่บอกว่าไม่เกี่ยวกันแหละ โอเค เรือรออยู่นี่นะ <laughs> พูดเหมือนเรือคุยกับกูได้ โอเค เราต้องขึ้นไป ตะ ตะ ตัน ตัน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เออ ใช่ นี่ นี่ เอ้ย มืดว่ะ อะตะ ตะ ตัน อีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ตันได้ไงอ่ะ นั่นลาวา ใช่แล้วนั่นลาวา สวัสดีคุณลาวา คุยกับลาวาแล้วกู โอ้โห เกาะพิศวง เกาะพิศวง กูกลับถูกเปล่าก็ไม่รู้อะเนี่ย เข็มทิศก็ไม่มี หลงก็คือหลงอะครับ ร่นสดๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คเล็กน้อย โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าว ยังอยู่ดีครับผม โอ้โห มันช่างสูงเหลือเกิน ไปเอาเรือเข้ามาดีกว่า <laughs> เรืออยู่ไหน ฉันจะเอาเรือเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ย <laughs> เฮ้ย อย่าตกนี้ดิ ไม่นะ โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะกลางทะเลเกาะหนึ่งครับผม ก็กำลังจะกลับไปเอาเรือนั่นเอง วิ่งโดด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เกือบตาย อ่ะ จม จม ขึ้นเรือเลย ไม่ใช่ตีเรือขึ้นเรือไอสัตว์ เออ โอ้ย เดี๋ยวนะนะ นี่เลย เออ อย่า อย่า อย่าเข้า มาแล้ว มันเป็นอะไรที่อันตรายมาก เอ้ยติดอะไรเนี่ยติดติดติดไอสัตว์ติด ติด ติด ติดไม่จริงฉันติดเอ้ย ไปได้สิไม่ไปไม่ได้วะ งั้นกูลงก่อน มันต้องไปได้ ไอสัตว์เอ้ยไปได้คือไปได้ดิวะอ้าว อ้าวโอเค เออจมอีกแล้ว ฉันจะไปต่อ แม่งเริ่มมืดแล้ววะ ทำไมช่องประชนภัยตอนมืดตลอดเลยว่าติดติดติดกูอ้อมแล้วกูติด โอเค อ้อมครับอ้อมลาวา อ้อมลาวา โอเคนี่เป็นไง ไปเลยเข้าไปช่องแคบมาลายู จุกลูจุกลูใช่เปล่าวะ <laughs> โอเค มุดเข้าช่องแคบเออกูกูกูว่ามีลางสังหรณ์ว่ามันจะ ติดติด เข้าช่องแคบไม่ได้อ้อมอีกครับผม ขี้เกียจเดี๋ยวเรือมันอยู่ไกลเกินถ้าเราเดินมา เดี๋ยวนะโอ้ dark oak ครับผมเป็นไม้ที่ ดูดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยน้ำเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคผจญภัยตอนกลางคืนน่ากลัวน่ากลัว ลงไปเลยลุย เราจะเจออะไรที่มันแปลกใหม่บ้างไหมนะ อาจจะเจอแล้วไอ้คุณหมอหมอเปล่าวะ <laughs> เห็นแต่ชุดสีขาว โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ขอโทษคุณหมอ ไม่ต้องขอโทษกูแล้วโอ้ยคี creeper เกือบแล้วโอ้ย โอ้โหรู้สึกเหมือนมีอะไรหายแวบๆหายไปกับตา creeper มันระเบิดแรงจริงนะเนี่ย รู้สึกเหมือนแบบว่า โอ้โลกนี้มันช่างย่ำแย่ซะเหลือเกิน อย่าอย่าอย่าโอ้ยมันเป็นหน้าผ่าตัดงี้เลยเหรอวะ เออนะ อ่าก็ โอเคครับผมก็มีปัญหาผมเลยทำให้ เกมกระจุกแล้วก็หลุดไป คืออัดแล้วอ่ะนี่ก็เดินมาถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วเนี่ย แล้วอยู่ๆแม่งก็หลุดไป คือกูอัดมาถึงอัดมาแล้วแล้วเดินมาถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แต่ไม่รู้ว่าแม่งหลุดไง หาเอ้ยเซ็งยิบหายเลย ก็ ผมก็เลยเดินทางมาถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เช่ สวัสดีครับคุณลุง ว่าไงหนู ลุงไม่ลุง เออช่างแม่งไปแล้วมึงจะฮึกทำไมกูฟัน เห็นแล้วลุงว่ากูถืออะไรอยู่อะ โอเคผมเราก็จะ กบโกยกบโกย กบโกยสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรม นี่กบโกยชิ้นแรกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กบโกยอีกชิ้นหนึ่งโอ้ย นึกว่าจะตกรูซะแล้ว อย่าเอาของเขาไปหมดนะครับมันไม่ดี <laughs> หรือเปล่า หรือเอาไปหมดเลยดิ เอ้ยมึงจะเกะกะทำไมเนี่ย เออกูกำลังจะกบโกยขอบคุณมากครับคุณลุง ขอบคุณให้แครอทผมเออเอาไปเลย <laughs> หรือเปล่า ให้หรือเปล่าไม่ให้ก็จะเอานั่นเอง ก็ โอเคก็เหมือนเดิมหลุดอีกแล้ว ก็นะครับ ก็มืดซะแล้วเมื่อกี้จากที่ดูมา เดี๋ยวนะ เอาไม่ เนื้อจ๋าขอกินหน่อยหน่อย เนื้อซอมบี้เนื้อเน่าเนื้อเน่า เนื้อซอมบี้ อย่าบักอย่าเอ้ยไม่ใช่บักอย่าติด hunger วิ่งอีกแล้วลุงลุงวิ่งทำไม อย่าวิ่งโอ้ยเอาขอโทษขอโทษไม่โดนนะเออไม่โดนดีไม่ต้องโทษอยู่ มึงวิ่งจังเลยลุงเอ้ยปวดหัว ปวดหัวปวดหัวปวดหัว จะวิ่งทำไมนักหนา โอเค ปวดหัวอย่างแรงนี่ลุงไม่เข้าใจอยู่ ว่าผมนี่ปวดหัวอย่างแรง แรงมัดๆเลยนี่ ก็ หาทางกลับบ้าน หาทาง ในวันที่ใจ มืดมนใช่ป่าวะ วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล สวัสดีคุณแมงแมว เออแมงมุมครับแมงมุมอ้าอ้าอ้าเกือบ เกือบอะไรเนี่ย โอ้ยคุณแมงแมวอีกหนึ่งตัว โอ้ยกระตุกเออ วัฒนธรรมที่เคยกอบโกยมา จริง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  โอเคสำหรับวัฒนธรรมที่เคยกอบโกยมาครับผม ได้สูญหายไปกับไอ้แมงมุม ก็ไม่ยอมครับเดี๋ยวขอนอนก่อน TONG TONG RANGER จะไปเอาของในวันพรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้แล้วโอเค เอ้ยอย่าอย่าอย่ากระตุกกระตุกกระตุก เดี๋ยวนะแล้วพรุ่งนี้ฉันจะไปยังไง พรุ่งนี้ที่ว่าคือวันนี้นั่นเองนี่ไงไม้ ทำอะไรอ่ะ ทำไมไง รู้จักไม้เปล่าอ่ะ นี่ ฉันจะต้องไปกอบโกยวัฒนธรรมของฉันคืนมาจากไอ้แมงมุม พวกแกฟังฉัน ฉันนี่แหละ คือ คือใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคือใคร และใครคือกู ช่างแม่ง ไปดีกว่า ฉันนี่แหละคือ ผู้ที่จะเป็น เจ้าแห่ง ท้องทะเล <laughs> ใช่ป่าวะ ไม่เกี่ยวกันเลย โอเค ก็อย่างที่ว่า เราจะไปบุกกันต่อ เราต้องไปเอาวัฒนธรรมของเราคืนมา นั่นก็คือ แครอท แครอทคือวัฒนธรรมของเรานั่นเอง ผมอุตส่าห์กอบโกยมาเยอะเชียว นี่เลย ถ้ำพิสดาร เอ้ย เขาเรียกเกาะ เกาะ เกาะอกอะอ่ะเกาะ <laughs> เขาเรียก เกาะลึกลับมันเอง อ่ะ ตั้งชื่อใหม่แล้วกัน <laughs> เรียกไม่ถูกละ เดี๋ยวนะนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันต้องไปให้ถึง ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา เดี๋ยวนะเรือกูจอดไงวะ โอ้ไม่ ฉันเจอเรือฉันแล้ว ฉันจำได้แม่นเลย โอ้ แต่ผมว่าเราไปทางนู้นดีกว่า เราจอดคนละที่กันดีกว่า โอเค โอ้แม่สาวน้อย ท้องทะเลมันช่างสวยงามยิ่งนัก ใช่เปล่า โอเค เราจะมาจอดตรงนี้ แงกแงกแงกเกือบแงกอีกแล้ว เกือบแงกอีกแล้ว ก็รบกวน รบกวนคุณ Minecraft นะครับผม อย่าให้ของที่ผมตายเมื่อกี้หาย ขี้เกียจหา ขี้เกียจขุด นั่นเวลกูยี่สิบกว่า โดนแมงมุมฆ่าทีเดียว หวบเลย เป็นความผิดพลาดของโทรศัพท์ผมเอง คือแม่งกระตุกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกจะไม่ไกลอย่างที่คิด มันคือ มันคือ โอ้ไม่ ฉันเจอแล้ว โอ้โอ้ใช่สิ โอ้ใช่ ฉันเจอแล้ว ไม่ใช่ไม่ โอเค เราประกอบกวัฒนธรรมเราคืนมา เมื่อกี้กูตายตรงไหนวะ อาชีพหายลืมที่ตาย โอเคครับผม ก็ได้กอบโกยวัฒนธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้กลับบ้านมาแล้ว ก็คือแม่งหลุดอีตามเคยอ่ะ <laughs> นี่ไงกลับกับวัฒนธรรมมาแล้ว นี่เป็นข้าว ส่วนนู่นเป็นแครอทวัฒนธรรมของผมเอง ไอ้สิกอบโกยวัฒนธรรมเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้เหนื่อยมากเลย หลุดบ่อยมาก ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ อ้าว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วย สำหรับวันนี้ see you ครับผม โอเค ร้อนมากเลย บ๊ายบาย อาบน้ำแป๊บ เดี๋ยวกดผิด